AAS โชกี้โชกี้ครีมรสช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์เบบี้ไมล์เฮลตี้พลัส
มีเสื้อคลุม kidzaaa กี่ตัวครับ
มาลุ้นกันเลยครับ ต้องมี2ตัวนะครับน้องๆถึงจะผ่านเข้ารอบได้ทั้งคู่ พีคและพีเค แล้วก็1ตัวครับ
อุ้ย
เอาละครับ
แสดงว่า ใน2คนนี้1คนเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้ารอบต่อไป แต่ผู้ที่จะมาตัดสิน ครูซ่านั่นเองมา
ดูกันว่าครูซ่าจะเลือกใครนะครับ พีคหรือพีเคในการเข้ารอบต่อไปครับ จะตรงกับใจคุณผู้ชมหรือเปล่า
kidzaaa คนแรกที่จะได้เข้ารอบต่อไปของสัปดาห์นี้ คือใครนั้นเชิญครูซ่าเลยครับ
กลั้นหายใจกันทั้งห้องส่งครับ แล้วก็ น้องพีเค ว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
ไม่มีปัญหาเราทำดีมาก ก่อนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับน้องพีคและพีเคครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับนะครับการประชันของสองสาวเสียงดีลีลาเด็ดที่จะทำให้เรานะครับเรียกว่าทึ่งในความสามารถของเธอทั้งสองคน
สวัสดีค่ะชื่อน้องอายค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อนิชา โช
โช
สาวดำลำพันแล้วก็
สาวดำลำพัน แล้วก็ I will survive
I will survive
เพลงแบบนี้ยากไหมครับ
ก็ยากอยู่
ไหน
หนูทำสำเนียงอีสานไม่ได้ หนูไม่ได้ accent เลยอ่ะ
คนหนึ่งถนัดอีสานอีกคนถนัดฝรั่งอย่างนี้ก็ช่วยกันสอนสบายเลยครับ
ม่วนแท้สบายแดนสะบัดไปกับน้องอายแล้วก็พี่มิชานะคะ
สาวคนดำคือน้อง ไผเดโน สิจ้องไปซ้อนบอน สายผู้ฟังลำเพลิน โปรดสงสารน้อง ลำร้อง แม่นส่งมา
First was afraid, I was petrified. Keep thinking I could never leave without you by my side. But then I spent so many nights thinking how did me wrong and I was wrong. And I learned how to get along.
แม่มาคนละซีกโลกเลยครับแต่ผสมผสานกันอย่างลงตัวเป๊ะเลยฮะ
Hey! โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ ชอบพันแต่รักไม่แน่ไม่แปรผัน ก่อนเคยรักทนองดวงจันทร์ส่วนพี่นั้นเป็นยังลืมลงคอ
พ่อพระไทยแล้วพระไทยแล้วแนวสาวนาบ่มีค่าวาสนาซ้ำน้องซ้ำน้องพี่มองอามว่าดำใจน้องซ้ำมีตั้งแต่ดำคันวาสนาสาวดำที่สั่งทำเอ่ยนอลงได้
น้อยใจตัวเองเหลืออัน ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานองสุดเศร้ามองน้องน้ำตามันกาดำ
ดำลือแล ลือแลขอให้แลนะเด้อพี่ใจบ่ดำดอกพี่ ดอกพี่ยักติน้องพี่เอ้ยยามแต่น้ำสิตาโบเมื่อบาน
Go now go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Were you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I crumble, you think I lay down and die.
Oh, no, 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 I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to live, and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey!
Do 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 do. I will survive.
Choo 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 choo. Oh, I will survive. Oh,
I will survive.
แม่ดูโชว์ชุดนี้เหมือนกินสปาเกตตี้ราดด้วยลาบเลยฮะ
ยอดจริงๆเลยครับผม สุดยอด โอ้ อยากลองแบบน้องเขาดูบ้าง เรามาถามคุณครูดีกว่าครับครูฟ้าใสครับ
ตอนทำโจทย์เพลงนี้เนี่ยเอาสองเพลงมาต่อกันคือเดี๋ยวให้ร้องลูกทุ่งแล้วเดี๋ยวไปหมอลำแล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นอังกฤษดูซิว่าจะเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนวิธีการร้องได้ไหมโอ้โหยินดีด้วยค่ะดีมากๆเลยวันนี้เก่งมากๆ
แต่มีคนหนึ่งครับเขาบอกว่าเขาอยากปะทะกันมากขอเชิญคุณอ้นและคุณแมทออกมาปะทะเต้นหมอลำครับผม
ปะทะอะไรอะ
ปะทะนี่ไงให้เต้นตามน้อง
อ๋อน้องจะตามน้อง
หมอลำเต้นตามน้อง
แมทเต้นตามน้องคนนี้นะ
แต่แค่ท่านี้ก็ทำไม่ได้แล้ว
แค่ทำตาม
อะไรเนี่ย
ลองพยายามเดินตามน้องให้ได้นะ
คนดำคือน้อง
แม่พี่มิกนี่สงสัยปีนี้แกเป็นปีชงฮะ ขยันชงทุกคู่เลยครับเอามา battle กับน้องๆ kidzaaa ของเรา
ผู้ฟังลำเพลิน
นี่ก็คือ
โปรดสงสารน้อง ลำเริง
ไปไหนอะ
เอวพี่อ้นเอวโอ้โห
โอ้ย
โอ้โค้งมาก
แมทเร็วๆสิ
First was afraid, I was petrified, keep thinking I could never leave it.
ผมว่าพี่อ้นศรีพันธ์ยืนซีกโลกผิดนะครับฝั่งนั้นมันเป็นฝั่งฝรั่งนะครับพี่
Long and I was wrong, and I learned how to get along. Hey!
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ้นและคุณแมทครับผม เชิญทีมงานนะครับเอาเสื้อคลุม kidzaaa เข้ามาเลยครับ
โชว์จากสองซีกโลกนะครับที่จะตัดสินชะตาว่าจะมีเสื้อ2ตัวในนี้หรือไม่ครับ
ในนี้มีเสื้อกี่ตัวครับผม
สองตัว
สองตัวครับ
สองตัว
สองตัว
สองตัวสองตัว
เอาละครับ จะได้ไปต่อหรือไม่ แล้วก็